พิธาร่วมยืนหยุดขังเชียงใหม่ ร้องสังคมไทยเดินหน้าสร้างฉันทามติใหม่ หยุดกดปราบผู้เห็นต่าง เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา ที่ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สส.บัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยแกนนำและสส.พรรคก้าวไกล ได้ร่วมกิจกรรมยืนหยุดขังที่เครือข่ายนักเคลื่อนไหวในจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นที่ประตูท่าแพเพื่อร่วมแสดงออกต่อกรณีนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันและนางสาวอรวรรณผู้หงหรือแบมที่อดอาหารและน้ำเพื่อประท้วงความอยุติธรรมและปัญหาที่เกิดขึ้นจากกฎหมายอาญามาตรา 112 นายพิธากล่าวว่าวันนี้ระหว่างที่ตนได้มาร่วมเดินสายเปิดตัวผู้สมัครในจังหวัดภาคเหนือตอนบนของพรรคก้าวไกลก็ได้ติดตามสถานการณ์ของทั้งตะวันและแบมผ่านการแถลงข่าวได้ทราบว่าทั้งสองยังคงยืนยันอดอาหารและน้ำต่อไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายตนเองทั้งในฐานะนายประกันของตะวันและในฐานะประชาชนคนหนึ่งจึงอยากใช้โอกาสนี้ที่ได้เดินทางมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ร่วมในกิจกรรมยืนหยุดขังที่ภาคประชาชนเชียงใหม่จัดขึ้นที่ประตูท่าแพเป็นประจำอยู่แล้ว เพื่อแสดงความสมานฉันท์ต่อข้อเรียกร้องของทั้งสองคนให้มีการคืนความยุติธรรมและสิทธิเสรีภาพแก่สังคมไทยเพื่อร่วมส่งเสียงกับประชาชนที่เคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้สะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์เสรีภาพและสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยขณะนี้มีปัญหามากมายขนาดไหนนายพิธากล่าวว่าจากที่ได้ทราบมาในวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นี้จะมีการยื่นประกันตัวผู้ต้องขังในคดีการเมืองอีกครั้งซึ่งตนจะร่วมจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและหวังว่าอย่างน้อยที่สุดข้อเรียกร้องให้มีการคืนความยุติธรรมจะได้รับการตอบรับที่ผ่านมาผู้มีความคิดต่างที่ออกมาเรียกร้องแสดงออกบนท้องถนนและแสดงออกทางความคิดถูกกดปราบทั้งในทางกายภาพถูกตีถูกยิงแก๊สน้ำตาใส่แล้วยังถูกนวัตกรรมทางกฎหมายคือนิติสงครามเข้าดำเนินคดีจับผู้คิดต่างไปกักขังจนในที่สุดมีคนสองคนตัดสินใจเสียสละถึงขนาดกำลังจะต้องเอาชีวิตเข้าแลกผมขอเรียกร้องว่าถึงเวลาแล้วที่สังคมไทยจะต้องหาฉันทามติใหม่ให้ความคิดที่แตกต่างต้องอยู่ร่วมกันได้และต้องไม่ถูกกดปราบเพียงเพราะความแตกต่างกันอีกแล้วนายพิธากล่าว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand